ภาษาอังกฤษมีครับ
ได้ไหม นี่ฝรั่งนี่คนนู้น
อันนี้
ครับ
ถนัดคนนู้นถนัดเรื่องของฝรั่งเนี่ยคนนู้น
ครับ
เอ้ยตลอด
เขาชอบเขามีเพื่อนฝรั่งเยอะ
ครับก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่บานาน่าที่บ้านอารีเนี่ยเราจะ
ค่ะ
ครับ
พัฒนาไปตามความต้องการของชุมชนจริงๆนะครับรวมถึงในงานของผู้สูงอายุ
ค่ะ
ซึ่งถ้ามีเวลาว่างมากเนี่ย
อืม
ค่ะ
เราก็มีกิจกรรมซึ่งเหมาะกับวัยก็คือ
ครับ
เราจะมีการถักหมวกไหมพรม
อืม อืม
อืม
นะครับเป็นหมวกถวายพระอย่างปีก่อนเนี่ยได้สามพันกว่าใบได้ผ้าคลุมไหล่อังสาร่วมพันผืนถลกบาทอีก
ค่ะ เออ เออ อืม
โอ้โห
เออ
ส่งไปทั่วโลก
ได้บุญเลยนะฮะ
ทั่วโลกเลยครับใครจะเดินทางไปเดนมาร์กอังกฤษอินเดียอะไรที่หนาวๆก็จะมาเบิกไปนะ
ค่ะ โอ้โห
หลังจากทำงานธรรมะเสร็จบางท่านนิ้วล็อกอะไรก็จะมี
เออถักไปถักมานิ้วล็อก
ฮะมีคุณหมอมาตรวจให้ฟรีอย่างเดี๋ยวเสาร์หน้าก็เรียนเชิญนะครับ
โอ้โห ครบวงจรเลย
ครับ
ครับก็มีคุณหมอแพทย์แผนตะวันออกเนี่ย
อ่าค่ะ
ก็มาตรวจรักษาให้ฟรีจ่ายยาฟรี
เรา
นะครับ
อืม
มาดูกันต่อดีกว่าครับหลังจากมี
ครับ
ค่ะ
บ้านงามทวีแล้วนะครับมีบ้านต่อไปบ้านดนตรี
อันนี้ของเด็ก
บ้านดนตรีนี่ทำอะไรบ้างของเด็ก
ค่ะก็เป็นของเด็ก
ของเด็ก
ค่ะ
นะครับบ้านดนตรีเด็กๆก็มาที่นี่ได้นะครับ
ค่ะก็จะเป็น ใช่ก็จะมีสอนดนตรีตามชื่อ
ค่ะ
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็
อืมค่ะ
ครับ
จะเป็นพวกวิชาการต่างๆพวกสอนเลขสอนภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาฝรั่งเศสต่างๆสอนทำการบ้าน
อืม โอ้โห
ก็คือคุณแม่มาออกกำลังกายฟิตเนสแล้วคุณลูกก็มาเรียน
อ่าคุณลูกคุณลูกไปเรียน
ใช่
ดนตรี
ดนตรีไปเรียน
ใช่ครับ
ได้เลย
ภาษาได้ด้วยอืม
ใช่ครับพอตอนเรียนเสร็จแล้วพอตอนเที่ยง
ครับ
ก็ทานข้าวร่วมกันแล้วก็จะมีอาหารมังสวิรัติ
อ่า
อืม
โอ้โห
ซึ่งขึ้นชื่อมากอันนี้จะมีร้อยกว่ารายการให้เลือก
ค่ะ โอ้โห
โอ้โห
ข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงข้าวหน้าเป็ดสุกี้
อืม
ครับ
เห็ดย่างอะไรต่างๆข้าวแกงต่างๆฮะ
ค่ะ
ไม่ต่ำกว่าร้อยเมนูครับก็คือมันจะ
โอ้โห
อืม
มังสวิรัติหมดนะครับส่วนคุณผู้ชายก็สามารถมา
อืม
ใช้บริการห้องสมุดได้ก็มา
อ
อืมห้อง
ศึกษา
ืม
สมุดอยู่ที่ในโซนของ
ธรรมะ ของบ้านอารีอันนี้ที่เราขึ้นมาเป็นมูลนิธิ
บ้านอารีนะครับเป็นห้องสมุดธรรมะ อ่า
นะครับก็จะมีอาสาถ้าเด็กเล็กๆก็มา สามสี่คนก็มาช่วยใส่ซองซีดีเพื่อแจกเป็นธรรมทาน
อืม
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 เด็กโตวัยรุ่นหน่อยก็มาช่วยอ่านเสียงให้คนพิการทางสายตาหรือจะพิมพ์อักษรเบรลก็ได้มาช่วย
ครับ
อ๋อค่ะ
ห่อซีดีธรรมะอะไรก็ได้นะครับก็จะมีงานอาสาให้ทำหลาก
อืม
อืม
หลายขณะที่ในส่วนที่เลยมาอีกนิดนึงเนี่ยเราเรียกว่าศาลาปันมี
ครับ
อืม
นะจะเป็นศาลาอเนกประสงค์
ค่ะ
ซึ่งเราไว้ทำงานเวลาครูบาอาจารย์มาเทศ
อ่านี่
อืม
นะครับ
ครับมี
ค่ะ
รวมถึงงานสังคมอย่างที่คุณยุ้ยถามเมื่อสักครู่ว่าพอผู้สูงอายุมีอะไรบ้าง
ค่ะ
ครับ
อ่า
นอกจากถักไหมพรมเนี่ยเราก็จะมีในส่วนของสอนคอมพิวเตอร์
โอ้โห
สำหรับผู้สูงอายุ
อืม โอ้
ฮะตอนนี้จากใช้ไม่เป็นเนี่ยมีอีเมลใช้ Facebook ไป
โอ้
โอ้โห
ตั้งกลุ่มของเขาได้
ดีจังเลยฮะ
ฮะ สอนใช้กล้องดิจิตอลสอนใช้โทรศัพท์มือถือ
ค่ะ
เดี๋ยวสงสัยต้องส่งคนแถวบ้านไปแล้วเพราะว่าบาง
แกดเจ็ตต่างๆฮะ
เออ
ท่านนี่ยังเข้าใจว่าเปิดคอมพิวเตอร์ต้องใช้รีโมทอยู่เลยนะจะได้ให้ทางให้ทางบ้านอารีสอนบ้าง
ได้ครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเปิดเป็นนะครับ
เออ
ครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าผลดีของโครงการนี้คือพอผู้สูงอายุท่านไม่กลัวเรื่องเทคโนโลยีปุ๊บเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ช่องว่างระหว่างวัยมันลดลงทันที
อืม
ใช่อืม
บางทียังใช้ไม่เป็นหรอกแต่
ครับ
เออ
พอรู้แล้วว่าอีเมลคืออะไรกล้า
เออ
เออเออ
กลับไปคุยกับหลาน
เอ
เอ
อ่า
อคุยกันภาษาเดียวกันละ
อกล้าไปคุย
อ่านั่งโต๊ะร่วมกันเนี่ยไม่ต้อง
เฟซบงเฟซบุ๊กได้หมด
เออ
ไม่ต้องเบือนหน้าหนีเวลาเขาคุยกันปู่มีอีเมลไหมอะไรเนี่ย
อืม
เอ
เออ
อ่ะรู้แล้วนี่ว่าคืออะไร
อ
นะครับแต่จริงยังใช้ไม่เป็น
เออค่ะ
ใช่ถึงแม้ถึงแม้ใช้ไม่เป็นแต่ก็ลดช่องว่าง
นะประโยชน์เยอะมาก
อืม
ได้แล้วนะฮะ
ใช่ครับแล้วเนี่ยเราสมาชิกก็มาคนนี้บอกเรียนลีลาศดีให้สุขภาพด้วย
ครับ
อืม
อ่าก็จ้างครูมาสอนให้
อืมค่ะ
ตอนนี้สอนร้องเพลงมีคนถนัดภาษาจีนบอกตอนนี้ภาษาจีนกำลังนิยม
ครับ
อืม
ก็เพิ่งเปิดสอนไปเมื่อเดือนก่อน
อืม
พวกกิจกรรมของทางบ้านอารีแล้วก็งานของตอนนี้เป็นสมาคมกำลังจะตั้งอยู่
อือฮึ
ค่ะ
นะครับก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
โอ้โห
โอ้โห
อ่า
โอ้นอกจากนี้ยังมีเรื่อง
อันนี้คือบริการ
ค่ะ
ของแพทย์แผนไทยด้วย
ครับแพทย์แผนไทยก็จะมีอยู่ที่โครงการนะครับจะจะสืบทอดมาตอนนี้ที่ใช้ตำรับอยู่เนี่ยก็เรียกว่าเป็นโคตรที่หกละ
อ่า อืมหืมนะคะ
โอ้โฮรุ่นที่หก แล้วใช่ไหมครับ
รุ่นที่หกแล้ว
โคตรที่หกคือรุ่น
โอ้โฮ
โคตรที่หก
ที่หก <laughs> โคตรที่หก
ใช่
โอ้โฮ ก็คือสืบทอดกันมาเรื่อย
สืบทอดกันมา
ๆ คือใครที่มีปัญหาสุขภาพเนี่ย
ค่ะ
มาดูแลองค์รวมที่นี่ได้เลย
อืม
ได้เลยครับ
ทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพ
ครับ
สุขภาพ
ใจ
ใช่ครับ
ใจนะคะ
โอเค สุดยอดมากเลย
ครับ
ค่ะ
ครับ เอาล่ะครับ คุณผู้ชมท่านไหนที่ เอ่อ อยากรู้ว่าบ้านอารีไปยังไงนะครับ โทรเข้ามาโฟนอินคุยกับเรานะครับ
ค่ะ
ยังเหลือหนังสือดี ๆ อยู่เยอะนะครับ ศูนย์สอง
ค่ะ
สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ด นะครับ
ค่ะพี่ใหม่วันนี้คุยถึงเรื่องท้องเสียกันแล้ว
อ่ะ
ครับ
ครับ
อ่าหลักธรรมะมีอะไรช่วยบำบัดได้บ้างคะ
อ๋ออันเอ่อคือเรื่องที่ผมใช้อยู่เลย
ค่ะ
ครับ
นะครับเรื่องสุขภาพจะเรียกว่าหลักธรรมะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่โดยส่วนตัวเนี่ยจะ
ค่ะ อ่า
เอ่อฝึกสติอยู่ตลอด
อืม
นะครับแล้วก็คือพยายามจะมีสติรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรซึ่งตรงนี้มันจะย้อนกลับมาสังเกตเรื่องสุขภาพได้
อา ครับ
อืมค่ะ
นะอันนี้เอาไปว่าในประสบการณ์ส่วนตัวแล้วกันอย่างเวลาผมฝึกสติอยู่เนี่ยผมจะรู้ว่าเออถ้ากินอาหารนี้เข้าไปแล้วเนี่ย
ค่ะ อ่า
เออมันไม่ค่อยย่อย
มันจะท้องเสีย
อืม
อืมกินนี้เข้าไปแล้วเนี่ย
อืมก็รู้ว่าอะไรที่
ลมมันตี
เออ
อ่าหรือว่าพอทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยกินช้าหน่อยเนี่ยเออมันรู้สึกย่อยดีขึ้น
จะช่วยได้
อืม
อ่าท้องที่เคยดูเหมือนทำท่าจะเสียเนี่ย
อ่า
อ่ามันก็จะดูแข็งแรงขึ้น
อืมค่ะ
อ่ามีสายเข้ามาโฟนอินแป๊บหนึ่งนะครับ
นะครับ
อ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมนพวุฒินะครับ
ครับ
คุณหมอ
อ่
น้องยุ้ย
อ่า
าพี่
แล้วก็คุณใหม่ครับ
แฟนรายการ
พี่นพวุฒินะครับพี่นพ
ค่ะ
ครับ
วุฒิครับ วันนี้เราคุยกับพี่ใหม่อยู่นะครับ ทักทายพี่ใหม่ด้วยครับ
ครับ สวัสดีครับคุณใหม่ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ คุยมาได้เลย พี่นพวุฒิ
ฟังโครงการและสนใจนะครับ แต่ผมอยู่ต่างจังหวัดนะครับ
ครับ
อืม
ครับ
จะจะสะดวกไหมฮะในหมายถึงว่าผมผมไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเดินทาง
ไม่ทราบอยู่จังหวัดอะไรครับขอโทษครับ
พี่นพวุฒิอยู่กาญจนบุรี
ไง ครับผม
อ๋อ
มาได้เนาะ
ครับ
จำได้ จำได้
ครับถ้ามีโอกาสมากรุงเทพเรียนเชิญนะครับ นะครับมามามาเยี่ยมเยียนกันนะครับ
ติดติดต่อได้ที่เบอร์ไหนนะคะพี่ใหม่ที่จะมาบ้านอารี
ครับเอ่อ ครับถ้าเป็นของทางมูลนิธิบ้านอารีนะครับ
ค่ะ
ครับ
จะศูนย์สองนะครับหกหนึ่งเก้า
ครับ
เอ
ครั่บผมครับ
อ เจ็ด สี่เจ็ดสี่
อ๋อ
ครับผม
ครับ
หกหนึ่งเก้า เจ็ดสี่เจ็ดสี่ เบอร์ขึ้นอยู่ที่
ไม่ไม่ไม่ทราบว่ามีมีเวลาทำการไหมว่าอย่างไงอะไรยังไง
เอ่อ ด้านล่างนะครับ เวลาทำการเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
ครับเอ่อถ้าวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์นะครับก็จะเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับถึงหกโมงเย็นนะครับยกเว้น
ครับ อืม
อ๋อครับ
วันที่มีปฏิบัติธรรมแล้วก็ฟังธรรมนะครับก็เปิดจนกระทั่งพระท่านเมตตาโยมจนเสร็จนะครับแล้วก็
ค่ะ
อืม
อ๋อครับ
ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็เปิดสิบโมงถึงสี่โมงเย็นครับ
อืม
ค่ะ
ครับผม
โอเค
นี่
อ่า
น่าสนใจมากๆเลยครับ
ถ้าอย่างนั้น
ครับ
ใช่ค่ะ
พี่นพวุฒิก็ต้องรับหนังสือของพี่ใหม่ไปเลยนะครับ กล้าคิดใหม่รีไทร์ก่อนใคร
ยินดีเลยครับพอสนใจเลยฮะเห็นเห็นชื่อหนังสือก็สนใจแล้วครับ
อ่
ครับ
เห็นไหม ชื่อหนังสือก็สนใจแล้ว
า
ครับยังไงโครงการนี้ตั้งใจทำเพื่อจะเป็นตัวอย่างหรือเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นลองผิดให้นะครับเพราะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าท่านใดที่ต้องการที่อยากจะทำตรงนี้ในจังหวัดของท่านนะครับ
ครับ
อืมใช่เป็นประโยชน์มากเลย
สามารถผมยินดีให้คำปรึกษานะครับไม่จำเป็นต้องเหมือนกันเพียงแต่ว่า
คือ คือไปเป็น เอ่อ ต้นแบบของชุมชนตัวอย่างในจังหวัดนั้นได้
เป็นไม่ไม่เชิงต้นแบบว่าคุณหมอครับเพราะว่าแต่ละชุมชนเนี่ยผมไม่เชื่อว่ามีสูตรสำเร็จแต่ละ
อืมครับ ครับผม
อ่า
ชุมชนต้องมีวิธีการของแต่ละเขา
อืม
ของแต่ละพื้นที่เอง
ครับ
ค่ะ
ของผมเป็นเหมือนแรงบันดาลใจว่า
อือฮึ
เราสามารถเลี้ยงชีพของเราเอง
อืม
ให้อยู่รอดได้ และเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้
ค่ะ
อื
โดยไม่ลำบาก
ค่ะ
ครับ อยากจะขอเป็นเป็นกำลังใจให้ตรงนี้ครับ
มโอเค เยี่ยมเลยครับ เอาละครับ ก็ขอบคุณพี่นพวุฒิมากนะครับ
ดีครับดีมากๆครับ
มีปัญหาเรื่องท้องเสียไหมลืมถามเลย
<laughs> ผมผมมีคือแพ้อาหารบ่อยนะครับ
อ๋อแพ้อาหารนี่คือไม่ได้ท้องเสียแต่ว่าเป็นผื่นคันอย่างนี้หรือเปล่าครับ
อื ม
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับคือมันเป็นลักษณะของถ่ายถ่ายท้องที่ไปทานอาหารหมดอายุหรืออะไรทำนองเนี้ยที่ไม่สะอาด
อ๋อ
อ๋อต้องต้องต้องดูดีๆต้องเลือกตามหลักอืม
<laughs> ต้องเลือกตามหลักน้องยุ้ยหน่อยเนาะ นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คือ
โอเค
พออาหารเป็นพิษก็อย่าลืมสามอ
อืม สามอ
อดอ่อนอุ่นนะครับโอเค
อ่า
ขอบพระคุณพี่นพวุฒิครับ สวัสดีครับ
ครับผมครับคุณหมอครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมตอนนี้สุขภาพกายดูแลไปแล้ว
ค่ะ
สุขภาพผิวหน้า
เออ
อ่าพี่ใหม่มีวิธีดูแลบ้างไหม
ครับก็ใช้ตัวเดิมก็คือสติ
ตัวเดิม
คือผมจะไว กินอะไรเข้าไปปุ๊บมันจะจะสังเกตตัวเองออกเลย
อืมค่ะ
ครับ
คือไม่ใช่เรื่องพิเศษอะไรนะครับมันเหมือนกับถ้าสมมติเราเดินขึ้นบันไดไปทำงานสามชั้นทุกวันแบบนี้หลายปีเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งถ้าร่างกายเรามีอะไรผิดแผกไปเนี่ยบางทีเราเดินไปเราจะสังเกตออกแล้วเอ๊ะวันนี้หายใจถี่ขึ้นเร็วขึ้น
ค่ะ เออ ค่ะ เออค่ะ
อืมเขาจะฟ้องเราก่อนเลย
เออเขาจะฟ้อง
ใช่แต่เราต้องคอยสังเกตบ่อยๆนะ
หน้าแดงเลยไหม
ครับ อันนี้ผมยกตัวอย่าง
อ่า
ครับ
หมายถึงว่าถ้าเราฝึกสติอยู่กับการรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ตลอดนะครับว่า
ค่ะ อ๋อค่ะ
อืม
ตอนนี้เราทำอะไรอยู่เราอยู่ในอิริยาบถไหนเราหายใจเข้าหายใจออกอะไรอยู่เนี่ยพอร่างกายมันมีอะไรผิดปกติเนี่ยมันจะ
อ่า
ก็จะฟ้องเลย
ฟ้องเรา
ค่ะ
ใช่
แต่ถ้าเป็นหมอกอล์ฟหมอกอล์ฟก็จะมีดีสกินแนะนำน้องยุ้ยดีสกินครับหยิบ
อ่า ค่ะ
อืม
มาเลยครับ
โทษนะคะ
ดีสกินนะครับเป็นเซรั่มนวัตกรรมใหม่น้องยุ้ยโชว์ความสวยของดีสกินเลยนะครับ
นี่ค่ะ อ่า
ก็เป็นตัวเดียวเลยนะครับที่คุณผู้ชมจะมีทั้งสารกระชับรูขุมขนลบรอยด่างดำลบรอยเหี่ยวย่นต้านอนุมูลอิสระลดการเกิดสิวและไม่แพ้ไม่เหนอะหนะทาตัวนี้ตัวเดียวหลังล้างหน้าให้สะอาดเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เช้า หนึ่งครั้งเย็นหนึ่งครั้งนะครับไม่ต้องไปเปลืองเงินที่จะไปเลเซอร์ไม่ต้องไปฉีดกลูตาไทโอน
หนึ่งครั้งค่ะ อ่า ค่ะ
ไม่ต้องไปทำอะไรที่เสี่ยงต่ออันตรายผลข้างเคียงใช้ตัวนี้ตัวเดียว
ใช่ผลข้างเคียงน้อยมากค่ะเดี๋ยวลองลองทดลองใช้กับพี่ใหม่นะคะ
เท่านั้น
อืม
หลัง
อ่า
ครับได้ครับ
มือครับผู้ชายใช้ได้นะครับผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับ
มือ นี่นะคะ
นี่จะเป็นน้ำใสๆ
ใช้แค่หยดเดียว
ครับ
นะครับ
เอ้ย
แป๊บเดียวซึมแล้วครับ
อืมไม่เหนอะนะครับ
ไม่
ไม่มี
ไม่ใช่เนื้อ
อา
สีไม่มีกลิ่น
ครีมนะเป็นเหมือนน้ำอะค่ะ
สบายมากเลยครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นถ้าอยากบำรุงตัวเองง่ายๆนะครับไม่ยุ่ง
ค่ะ
อืม
ยากไม่หลายขั้นตอน
อืม
อืมครับ
ตัวเดียวแล้วออกจากบ้านได้เลยก็ดีสกินนะครับติดต่อได้นะครับที่เบอร์
<laughs> ค่ะ
ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้าเก้ามีโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับคุณผู้ชมในรายการคุณหมอสตอรี่และสิบสายแรกเท่านั้นนะครับ
อืม ค่ะ แล้วก็มีโครงการดีๆมาฝากนะคะ King of Project ทู น
King of Share Project ทู
ี่ King of Share Project ทู
นะครับ ก็คือสืบเนื่องจาก Project วันที่เราบริจาคตุ๊กตา
ค่ะ ค่ะ
นะครับให้กับโรงพยาบาลเด็กแล้วนะครับตอนนี้เรามี
ใช่
Project ทู แล้วนะครับก็คือวันที่สิบเจ็ดกันยายนนะครับวันเสาร์ที่สิบเจ็ดกันยายนเราจะไปตรวจพระกัน
ค่ะ ใช่
นะครับแล้วก็
ไม่ใช่ตรวจแค่พระนะพี่หมอ
ใช
ตรวจค่นในชุมชนนั้นด้วยอ่า
ใช่นะครับก็สามารถร่วมบริจาคทั้งยาสามัญประจำบ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเงินสมทบนะครับหรือว่าบริจาคแรงก็คือมาช่วยด้วยกันได้เลยนะครับติดต่อที่หมอกอล์ฟได้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะค่อยๆประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมให้ทั้ง Twitter ทั้ง
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม
Facebook แล้วก็เบอร์โทร
ค่ะ แล้วก็ยา
นะครับ
รบกวนดูให้ด้วยว่าไม่หมดอายุนะคะ
อืม
ใช่ ต้องเลือกยาดีๆด้วยนะ
ครับ
กลับ
ครับ
ครับ
กลายที่จะทำบุญกลายเป็นทำบาปไปอย่าง
อ่าใช่
ครับ
เงี้ยไม่ได้ค่ะ
ยังมีเวลาอีกนิดหน่อยเรื่องสุดท้ายนะครับอ่ะกลับมาที่เรื่องครอบครัวก่อนนะครับ
ค่ะ อืม
ตอนนี้เนี่ยนะครับผมทราบว่าพี่ใหม่มีลูกสาวที่น่ารักสองคนนะครับชื่อชื่อก็เด่นด้วยนะ
ครับ
อ่า
มาวันทาแล้วก็มาธันวา
ครับ
อ่า
อ่า แปลว่าอะไรบ้าง
เอาตามชื่อเลยครับ
ครับ
มาวันทาก็ซอยมาแล้วก็วันทา
อืม
อ่าคือเขามาวันไหว้พอดี
วันไหว้
อ๋อมาวันไหว้
ครับครับแล้ว
แล้วเกิดมาก็พร้อมกับไหว้ด้วยหรือเปล่าครับ
พบกับการไหว้ใช่ครับถ้าเล่าให้ใครฟังนี่
<laughs> ลองเล่า ลองเล่าให้ฟังหน่อยเผื่อคุณผู้ชม
เออจะเหมือน
อ่า
ทางบ้านสงสัย
กับเออเรื่องแต่งหรือเรื่องโกหกนะครับแต่ว่าบังเอิญได้ถ่ายวิดีโอไว้พอดีนะ
เออ เออ
ครับ
ใครดูก็จะตกใจ
ค่ะ
คือออกมาเนี่ยจะร้องดังมากนะครับผมเข้าใจว่าดังมากนะฮะจากที่จากที่ได้ยินนะครับ
เออ เออ
ครับ
ค่ะ
แต่พอคุณหมอบอกว่าเออ เออสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ก่อน
อ่า
เขาหยุดกึกเลย
เออ
ครับ
หยุดกึกแล้วก็เอามือมา
สวัสดีเลย
อุ้ย <laughs> อืมค่ะ
ครับ <laughs> ก็บันทึกไว้ได้พอดี
ด้วยความที่เราเป็นคนดีไงครับสะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
สมบุญมาดีน้องลูกก็เลยออกมาดีด้วย
ฮะ
เป็นศรีแก่
ฮะ
เออ
ครอบครัวด้วย
แล้วพอดีมาวันที่เขาเกิดก็คือวันพระจันทร์เต็มดวง
อืม
อืม
ซึ่งมาเนี่ยในภาษาไทยอันหนึ่งเนี่ยก็คือแปลว่าพระจันทร์ด้วย
อ
อ๋อ
อ่าก็เลยทั้งมาแล้วก็มาไหว้มาวันศาสตร์ซึ่งเป็นวันไหว้แล้ว
ืม เออ
อืม
ก็พระจันทร์เต็มดวงด้วยส
มาวันไหว้
ค่รับ
วนอีกคนคือธันวาคือพ้องเสียงเข้ามาตอนเดือนธันวา
ค่ะ เออ
อ๋อ
อ่าแต่ว่าทันใช้เป็นเอ่ออีกศัพท์หนึ่งซึ่งหมาย
ครับ
เออ
ถึงว่าความเจริญรุ่งเรือง
โอ้ดี
ค่ะ
ครับแล้ววาก็เป็น
เลยครับ
ดนตรีก่อนงานรื่นเริง
ค่ะ
ครับก็พ้องเสียงกันพอดี
อ่า ช่วงท้ายของรายการแล้วครับเวลาเหลือน้อยแล้วให้พี่ใหม่คิดว่าเอ่อหลักธรรมอะไรที่เหมาะกับสังคมมากที่สุดแบบสั้นๆเลยครับ
อืม อืม
ครับก็คงสตินี่แหละครับ
สตินะครับ
อืม
ความรู้สึกตัวครับจะได้ประโยชน์ทั้งกายและใจ
โอ
ครับ
ค่ะ
เคครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ใหม่มากนะครับขอบคุณ
ค่ะ
ครับขอบคุณ
ครับ
จาก
ครับ
ที่มาให้
รายการคุณ
ขอบคุณครับ
สติและแง่คิด
อ่าแล้วก็
ขอบคุณครับ
เรา
จากรายการคุณหมอสตอรี่นะคะ ก็ขอ
ขอบคุณเสื้อผ้าด้วยนะครับเสื้อผ้าของหมอกอล์ฟนี่นะครับจากร้านมิกซี่นะครับมิกซี่ก็อยู่ที่ชั้น
ขอบคุณเสื้อผ้า ค่ะ
เอฟ สอง Union Mall นะครับศูนย์
ค่ะ
แปด สาม แปด สอง ศูนย์ หก หก หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ขอบคุณร้าน สาม บี Scientific นะครับ อาจารย์ใหญ่เท่ๆของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ สอง สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ถึง สอง ขอบคุณพัสวัต
อาหารทะเลสดนะคะ
อาหารทะเลสดนะครับ พี่ช้างครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ดสาม
อ่า
หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม หนึ่ง แล้วก็ขนมลาดูครับ
จากร้านเกวนสวีทนะคะ
ศูนย์แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง หก น้องยุ้ยบ้างขอบคุณอะไรดี
ค่ะ ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆนะคะ จากร้าน Orange นะคะ โรบินสันบางรักนะ ข้างหลังโรบินสันบางรักค่ะบางรักบาซ่านะคะ
ครับผม อ่าสุดท้ายนี้นะครับ
ค่ะ
ก็มอบหนังสือคุณหมอสตอรี่ให้กับพี่ใหม่ด้วยเอ้ยสวัสดี
แหมกำลังกำลังจะทวงพอดีเลยครับขอบคุณมากครับเล็งนั่งมองเลยอยู่
เป็นที่ระลึกของรายการเรา นะครับ แล้ววันนี้
ค่ะ
ครับ
นะครับพบกับสาระความสนุกสนานเรื่องของคุณหมอสตอรี่
อืม
อืม
ได้นะครับ ทุกวัน
ทุกวันอาทิตย์นะคะ เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับเราสามคนลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ